สวัสดีแมวบอลโปนกลุ่มเนี่ยนะแบบก็สวัสดี พี่น้องเพจ Facebook YouTube นะ เป็นไร เดี๋ยววันนี้มาเปลี่ยน
เสร็จเหล็กอีกแล้ว
ทุ่น คอยดาโมคอย ไฟนะครับของ ET95 นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูนะมืดหน่อยนะครับ300 กว่าบาทนะครับนี่ ไฟมันไม่ออกนะครับ น่าจะขดลวดขาด หรือเปล่าเดี๋ยวแกะมาดูนะครับ นายซอนี่ก็ตรงเกินนะ ลูกค้าให้เปลี่ยนคอยนะ ไม่ได้ให้เปลี่ยนลูกปืนนะ
ใช่แล้วนะ
แกะขนาดนี้ก็ต้อง ซื้อลูกปืนมาด้วยนะครับ ตรงเหลือเกินนะ เป็นไงขาดหมดไหม ขาดไหมล่ะอ๋อมือปุ้ยนะครับ หลุดเลยนะครับนี่ ไฟไม่ออกเพราะว่าเราใช้งานนานมันสั่นสะเทือนแล้วก็ไปโดนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเช็ดตัวนี้ด้วยนะครับ
นี่นะ หนวดไอ
เป็นไง
ไขควง
300 กว่าบาทนะครับนี่ของแท้
ไปรวย
ใช่แล้วครับ300เท่าไหร่นะไม่รู้มีหางมันหรือเปล่าไม่ได้ดูบินนะ คิดว่าน่าจะ300นี่ครับ ยังต่ำนะ ไฟดับนะ
ทำไปตังก็ซื้อไขควงเล็กๆมาใช่เลยนะ
มันอย่าพูดถึงตังเลย <laughs> ยังขายรถไม่ได้เลย <laughs> งานการไม่ทำนะอยากได้นั่นอยากได้นี่นะ
เดี๋ยวก็ไข่คู เดี๋ยวก็ไข่คน
เดี๋ยวก็ไขควงเดี๋ยวก็ครีมล็อกเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวหายบ่อยนะครับ ก็ฟรีสไตล์นะครับ
แบบนี้แหละ
นี่ เปิดตลอด24 ชั่วโมงนะครับใครอยากได้ก็มาเก็บเอา หายบ่อย
แต่อะไรที่จะกัดบาด
น็อต2ตัว ตัวนี้เป็นของคูโบต้านะครับ ET95 เห็นเจ้าของแกะมาก่อนแล้วมั้งครับนี่เห็น รังผึ้งนี่ครับนี่ไม่รู้เอาอะไรไปแย่นะครับน่าจะไปล็อกพัดลม นี่เห็นรอย นี่รอยงัดเลยนะครับนี่ แบบนี้ไม่ใช้ไม่ได้นะครับถอดแบบนี้เสียของหมดนะครับดีโอ้เกลียวมันก็ไปหมดแล้วนะในซอนี่ นี่ เกลียวมันล้มหมดแล้วนะครับ
นี่ มันไม่ใช่นะเบอร์ 21
ไม่ใช่น็อตมันอ๋อมันไม่ใช่น็อตมันนะครับ
มันเป็นเบอร์ 19นะคนนั้น
น็อตมันมีขายนะครับนี่ไม่ มีแต่เสียกับเสียนะ
ขายนี่ก็หัก อีกนานหนึ่ง
อ๋อนี่ ขายนี่ก็หักนะครับเดี๋ยวเป็นพยานให้หน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาจะหาว่านายสอทำหักนะหักมาจากโน่นนะครับนี่
โลกเลยเนาะ
ก็ เป็น ET95 มีอะไรเสียหายอีกไหมนี่ น่าจะแกะเล่นแหละนี่
ไม่ต้องแนนที
มันสนิมขึ้นมั้ง โยกซ้ายขวาซ้ายขวาไม่ให้มันคลอนก่อนมันก็ออกแล้ว
อะไรล่ะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ยับ พี่เกลือช่วยหน่อยสิงัดคนละข้างนะ ในอีกตัวหนึ่งนะ
ไม่มีอะไรช่วยนะ โอ้การึง
ขึ้นแล้วนะ
ภาษา
กลัวขึ้น
มันเปิดถึงกลางที่กู
ถึงดักเจอมันไม่เกิดระเบิด
อ๋อขนาดดักมันนี่ก็ระเบิด โอ้
มัน ขึ้นเกลือนะ
ยังไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้ขึ้นไปไหนเลย
ไม่ได้ขึ้นไปไหนเลย ยังอยู่ที่เดิม
ทำอะไรเมื่อกี้ครับมาจากไหน
มาจากเที่ยว
เที่ยวอีกแล้วนะ
เที่ยวอีกแล้ว
ตาวันนั้นก็ไปเที่ยวนะ
ดีจุฬา นี่เจยังตรีเนาะเพื่ออายุ ไอ้พวกไอ้จีดัก
ใส่ของใหม่เลย
เอ๊ะ จีดักมันน่ะฮะมันเกิดกากไรเออ จีกียนจีเชี่ยวมาใส่กันแล้วไง โอ้
ในตัวเก่าให้พี่น้องดูหน่อยนะ นี่นะครับ
ไอ้เกียนดูตรีฉันว่า
ขาดหมดเลยนะครับนี่ โอ้ยมันข้ามแล้วมองไม่ค่อยเห็นนะครับนี่
เออหาเปล่า ไม่กูยังให้เนื้อเดินได้ความเนี่ยเข้าใจชัด
เออหนูจร้อยมันตลอด
ประตูค่ะ เริ่มประตูค่ะด้วย
ใช่แล้ว นี่นะครับ
ก็เดินใจอ๋อก็เลยจอยเลอะตอนนี้จอยมันเนี่ยไม่ ขึ้นมาจากไหนอีก
ไหนล่ะ
ได้ยินแต่เสียงมอไซค์นะ
อ๋อ เหรอ มาจากวานแฮปเรา ก็มันมีตำแหน่งให้ใส่นะครับดูตำแหน่งให้ดีนะครับ มันจะมีน็อตไขควงเนี่ย ขัน2ตัวนะครับ แล้วก็ตรงยางสายไฟก็เข้าที่เหมือนเดิมนะครับนี่ หลอดไฟมันไอ้นี่ไหม มันดีไหมล่ะ แม่เหล็กมันมี โอ้แม่เหล็กมันมีร้าวบ้างแล้วนะครับ เพราะว่ามัน เศษ ทุ่นมันไปโดนนะครับ ใช้ลมเป่าทำความสะอาดก็ใส่ได้เลยนะครับ ใบพัดลม แม่เหล็ก ต้องดูดีๆนะครับอย่าให้มีเศษเหล็ก เดี๋ยวมันจะไปตีเอา ขดลวดเสียหายอีกนะครับ มีแหวนรองหนึ่งตัวนะครับนี่ เดี๋ยวลืม เสียดายลูกปืนไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ทำตามอะไร
ทำตามสั่ง
ทำตามสั่งนะครับ พอใช้อยู่หรอกเนาะลูกปืน ไม่พอใช้ยังไงใส่ไปแล้วเนาะ น็อตก็ไม่ใช่ของมันด้วยนะครับน็อตยึด ประกับ โมเล่นี่ เขารองแหวนมาเยอะไหม พอสมควรเนาะ แหวนตัวใหญ่หายมั่งเนาะ ไม่มีมา นี่ก็รองมาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่น็อตมันนะครับมันจะคลายตามด้วยไหมเนี่ย คนละเกลียวนะครับ ไม่กล้ายิงบล็อกลมนะครับ เกลียวมันล้มแล้วนะครับก็ใส่น้ำยากันคายไปหน่อย ป๊อกป๊อกสักหน่อยไม่ดีบ่ บล็อกลมเรานะ น็อตเบอร์12กี่ตัว3ตัวนะ ใช่ไหมครับน็อตยึดพัดลม ทำทางมันจะหวานด้วยนะครับ มืดๆแล้วนะครับนี่ก็ แล้วก็น็อตเบอร์14ตัวดึงลูกรอกใส่สายพาน
แน่นอนใช่
ลูกรอกนะ เก็บไว้ตรงไหนเมื่อกี้
ใช้ท่านเหรอ
สายพานนั่นอยู่ในไฟมันครับ ดังไหมนี่
อันนี้แหละ จุดแค่เดียว
เอาเปิดไฟแล้วนะครับ เล่นจนมืดเลย ไฟติดเลยนะครับ เหลือแต่ต่อสายดินนะครับ เรียบร้อยนะครับเปลี่ยน ทุ่นนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ